ถุงตังทำร้ายบ้านตัวเองนะคะ ตอนนี้ อื้อหือกัดสะพุนเลย รู้ เอิม เอาใหญ่เลย เอิม ถุงตัง ทำด้วย บึง เอิม โอ้โห อะไรของเขา เอิม ถุงตังเป็นอะไร เป็นอะไร เอิม ถุงตังมันกินไม่ได้นะ ไม่ฟังกันเลย เอิม <laughs> บ้านพังแล้ว ถุงตังบ้านพังแล้วถุงตัง ซื้อมาตั้งแต่เด็กอยู่มาดีมาก เอิม วันนี้น้องเป็นอะไร อ่า กินอ่ะกินอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ๊ย เจ็บถุงตัง เอิมสภาพ